ว้ายขนลุกกันนะเต้ ตอนนี้ถนนเราวกเข้ามาในประเทศพม่านิดนึงนะครับ เลยเข้ามาแค่บ้านจ่าโบแต่พอเลยเข้ามาลึกๆเนี่ยสวยมากมาก โอ้โหไปถึงนู่นเลยอ่ะไปไปไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ Viewfinder มั่นใจไทยเที่ยวทัวร์แก่ๆกลับมาอีกแล้
เย้แกะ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 
วโอ้โหแต่ว่าลูกทัวร์ของเราแม่งแก่จริงว่ะ ไม่มีใครโผล่มาเลยอ่ะ
เลยเวลานัดไปแล้วนิดหน่อย
เดี๋ยวผมโทรตามคุณต้นว่องหน่อย
อ๋อเป็นยังไง
พี่ต้นนี้ก็มีแฟนคลับเยอะเอ้ยดูนี่นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอะดามีติ๊กเกอร์
โอ้โหทัวร์แก่ๆ
มีสติกเกอร์ครับใครที่อยากได้สติกเกอร์อย่างนี้นะฮะก็เข้าไปกดติดตามในแฟนเพจของเรานะครับแล้วก็ใน
ครับ ครับ
YouTube นะฮะไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวจะแจกสติกเกอร์แบบนี้นะฮะทัวร์แก่ๆนะครับ
ฮะ Limited Edition
ของต้องมีเดี๋ยวตามลูกทัวร์ก่อนลูกทัวร์งอแงเนี่ยงอแงเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
รุ่นแรกเลยนะ พี่ต้นเป็นยังไงดูซิ
สวัสดีจ้ะน้อง
เขานัดกันแล้วเนี่ยออกทริปทัวร์แก่ๆไงนัดกันไว้
อ๋อ
ผมหมอไม่ให้ไป
หมอไม่ไปเป็นอะไรไปทำอะไรมา
บอกว่าไปไหนก็ได้แต่อย่าไปกับ Viewfinder
เพราะว่าอะไร
โอ้ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไร
บอกลำบาก
อะไรโอ้คิดถึงนะเนี่ย
เออ
อิจฉาแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่อิจฉาอิจฉาแล้วเนี่ย
โอ้โห โอเคโอเคงั้นทริปหน้าว่ากันใหม่นะครับสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ
ดีครับ
<laughs>
เที่ยวให้สนุกติดตาม Viewfinder ต่อไป
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวว่ากันอ้าวพี่ต้นไม่มาไปแล้วหนึ่ง
ทำไมเนี่ยยังไงเนี่ยไม่สบายใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ไม่สบายพี่ต้นพี่สิงห์ไม่มาแต่ว่าน้องชอนพี่ชายอะไรพวกนี้น่าจะยังมาอยู่กำลังเดินทางมา
ครับ ครับ
แต่คนที่มากับผมเนี่ยคุณตาหยีเนี่ยพ่อตาผมเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปไหนเนี่ย เออ
ตาหยีนี่หายไปเลยอ่ะ
เมื่อกี้มาถึงปุ๊บก็วิ่งเข้าไป
เขาบอกเขามีอะไรอยากจะมาอวดคุณผู้ชมมากเลยอ่ะวันนี้บอกว่าทริปนี้เขาขอเป็นพระเอกนะเขาบอกเขาอยากจะอวดคุณผู้ชมมากไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
ห้องน้ำเหรอ รอ
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
เอาหน่า
โอ้โห
คุณตาหยี
โอ้โหเดี๋ยวนี่คุณพ่อเหรอครับ
นะฮะ นี่
อันนี้มาทำให้พ่อดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
นะครับ
นี่ผู้พันธมุระมาเอง
โอ้โห คุณตาหยีครับ
โอ้โหยังรอ
คุณตาของลิชาตอนนี้ได้แปลงกายไปแล้ว
ตอนนี้เป็นหยีทูรเทคไปเรียบร้อยแล้ว ต้องขอบคุณเฮียนะครับที่ให้เนรมิตชุดให้วันนี้จะขี่แบบหล่อๆมาเลย
เนรมิตชุดให้ เดี๋ยวพ่อลองใช้ดูทั้งชุดแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมารีวิวกันเป็นไง
ครับ
โอ้โห
ได้ครับนี่
เฮ้ยผมว่าเราไปรีบไปเปลี่ยน Touratech บ้างดีกว่าเพราะเราก็มี Touratech เหมือนกัน
จะได้ครบเซตกันนะ
ไปเรา
โอเค
ไปแต่งตัวครับผม
เดี๋ยวขอยืนตากแดดสักพักหนึ่งก่อน มันรู้สึกว่ามันสบายอ่ะใช่มันดีมากเลยครับ
ชุดมันดีฮะ เธอเดิมเธอเดิมเธอเดิมมา
โอ้โห
หล่อมาเลยอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภูริ
เอามากันหมดแล้ว สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเต้ปิติศักดิ์
ลูกทัวร์แก่ๆของเรานะครับผม
โอ้โหครบทีม
ตอนนี้อย่าเรียกว่าแก่ๆขนาดนั้นนะครับ เพราะตอนนี้ดูแล้วหนุ่มเลยนะครับ
พี่หยีโทรเทคแนะนำนิดนึงครับเจ๊บุ๋มนะฮะสาวคนเดียวในทัวร์แก่ของเรานะครับตาหยีนะครับเอาพี่ปุ้มนี่โอ้โห แก่ๆที่เชียงใหม่นะต้องมาหาคนนี้เลยนะครับอยู่เชียงใหม่แล้วก็พี่ชายครับพี่ชอนด้วย
พี่ชอนโอ้โห
พี่ชอนของเรานี่ไปทุกทริปนะฮะตั้งแต่เบตงป่าหมากไปทุกทริปมาที่เชียงใหม่นี่นะต้องให้พี่ชายพาเที่ยวเลยพี่ชายผมอยากไปดูนาเหมือนที่เราเคยไปที่ซาปาที่เวียดนามมาเคยพากันไปแล้วเรื่องนานี่พี่ชายถนัด
เราไปเวียดนามด้วยกัน
ไปด้วยกัน
แล้วเราเห็นแบบ
ทั้งภูเขาเลย
เมืองไทยก็มี
เมืองไทยก็มี
ถูกต้อง
ทริปนี้ครับเราจะวิ่งเส้นแม่ฮ่องสอนลูปแหละแต่เป็นลูปแปลกๆนะเดี๋ยวเราจะโชว์ลูปพิเศษของเราให้ดูก็คือวิ่งจากเชียงใหม่วนขึ้นไปบนเขาไปป่าบงเปียงไปแม่กลางหลวงแม่ลอง
ใช่ ใช่
แม่โถดอยแม่โถกำลังฮิตเลยตอนนี้เราจะไปกางเต็นท์นอนบนดอยแม่โถกันเลยครับแล้วก็จะไปให้ถึงที่ที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยครับวนกลับไปสวนดอกไม้เหมือนฮอกไกโด
ว้าว
นาขั้นบันได
พ่อคุ้นๆยังไงไม่รู้ที่ตรงนี้
มันที่แบบสวยมากๆเลยพ่อ นะครับโปรโมชั่นพิเศษภูวิปายวิลล่านะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ทริปนี้ครับคุณพ่อหยีจัดหนักจัดเต็มมาขนาดนี้ก็ต้องขอยกให้เป็นพระเอกของทริปนี้ไปเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้ทัวร์แก่ของเราเริ่มออกเดินทางกันแล้วครับเราจะมุ่งหน้าไปยังที่อำเภอแม่วางนะฮะแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปที่บริเวณดอยอินทนนท์ตรงขุนวางตรงนั้นเนี่ยเราจะทะลุต่อไปยังแม่กลางหลวงนะฮะบ้านแม่กลางหลวงได้นะครับผมเลือกไปดอยอินทนนท์ทางด้านขุนวางเพราะว่าตรงนี้ทางสวยกว่าแล้วก็รถน้อยกว่านะครับ
มีของมาแจกครับวันนี้นะฮะอ้าวแฟนๆทัวร์แก่ๆครับอ้าวนะผมสติ๊กเกอร์ไปด้วยฮะ
ตอนนี้เราออกเดิน ทางกันต่อครับ จากนี้ไปจะเป็นทางเขาไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปจนถึงบริเวณขุนวางที่ดอยอินทนนท์นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเลี้ยวไปที่แม่กลางหลวงไปดูนาขั้นบันไดกัน จากตรงนี้ถนนมันสวยมาก มันจะเป็นถนนคดเคี้ยวคดเคี้ยวไปตามแม่น้ำวาง อันนี้เป็นไฮไลท์ของการขึ้นมาเส้นนี้เลย
จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 108 นะครับ เราเลือกใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1013 มาทางขุนวางดอยอินทนนท์ครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เรานั้นสามารถขับขี่ลัดเลาะเขาให้เราได้ชื่นชมธรรมชาติได้แบบชิลๆ ซึ่งจุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปเที่ยวกันอยู่ที่บริเวณบ้านแม่กลางหลวงครับ
เขาเก่งเนาะ
เขาไหน
คนทำเนี่ย
คนทำใช่ไหม
ทำได้ไงนะ
ตอนนี้เราถึงที่ที่ไหนนะพี่
แม่กลางหลวง
บ้านแม่กลางหลวงก็คืออยู่ตรงดอยอินทนนท์นั่นแหละ
ใช่
ครับ
ใช่
ขึ้นมาทางขุนวางเมื่อกี้นึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงมานิดเดียวก็ถึงแล้วครับแม่กลางหลวงถ้าเผื่อใครจะไปดอยอินทนนท์ก็ต้องผ่านตรงนี้แน่นอน นี่คือนาขั้นบันไดระดับไหนฮะที่เรา
ผมให้สัก ประถมหนึ่ง
นี่ ในทริปนี้เราจะมีถึงระดับมหาลัยไหม
มหาลัยมีแน่นอนเจอแน่นอน
มหาลัยเหมือนที่มู่กลางจ๋าย
อ๋อก่อนอ๋ออันนี้ประถมนะ
คือตอนเย็นนี้ก็มหาลัยแล้วมั้งที่ป่าบงเปียงเนี่ยไปเนี่ย
ได้พี่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นจุดที่เราจะมานอนโฮมสเตย์นะแล้วก็มาดูนาได้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงนี้ไหมครับตุลาคม
ผมอยากให้ก่อนหน้านี้สักเดือนหนึ่งแต่ช่วงนี้มันตั้งท้องมันก็จะสีออกแบบโทนมันจะเหลืองเขียว ผมว่าจริงๆอ่ะได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้สักเดือนหนึ่งแล้ว
สิงหากันยาตุลา3 เดือนนี้ที่มาเที่ยวตรงนี้ได้แล้วก็มาเห็นทุ่งนาสวยๆแบบนี้ได้คือบริเวณนี้ขึ้นชื่อเรื่องนาขั้นบันไดครับ
ครับ
ก็คือบริเวณแม่แจ่มแล้วก็แม่วางเนี่ยแถวเนี้ยแม่วางจอมทองเนี่ยแถวเนี้ยแม่กลางหลวงก็แวะเที่ยวกันได้นะฮะ
อืม อืม ครับ
บ้านแม่กลางหลวงนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นชุมชนเล็กๆครับของชาวกะเหรี่ยงปกากยอครับซึ่งในอดีตนั้นหมู่บ้านนี้ปลูกไร่ฝิ่นนะครับแต่โดยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ชาวบ้านได้เปลี่ยนมาทำการเกษตรเช่นปลูกกาแฟทำนาข้าวและเป็นที่มาของนาขั้นบันไดบ้านแม่กลางหลวงซึ่งปัจจุบันที่บ้านแม่กลางหลวงนี้นะครับมีที่พักแบบโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวหลายแห่งครับแต่จุดเด่นที่ใครแวะเวียนมาก็ต้องตกหลุมรักเลยก็คือนาขั้นบันไดสีเขียวขจีที่งดงามสุดๆในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้ครับ แวะชื่นชมท้องทุ่งนาบ้านแม่กลางหลวงกันพอเต็มอิ่มนะครับได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับจุดหมายต่อไปของเราเราจะมุ่งหน้าสู่บ้านป่าบงเปียงแลนด์มาร์คยอดฮิตในอำเภอแม่แจ่มครับ
เอาละครับตอนนี้ประมาณ4 โมงครับผมอยากจะไปถึงป่าบงเปียงเนี่ย ไม่เกิน5 โมงนะฮะมันจะสวยๆหน่อยนะฮะเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกกับนาขั้นบันไดอันนั้นเป็นความฝันของผมที่อยากจะทำให้เห็นนะครับ จากนี้ไปเนี่ยไปถึงบริเวณ ที่เป็นบ้านป่าบงเปียงเนี่ยประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับข้ามดอยอินทนนท์ไปจริงๆมันแค่30 กว่ากิโลแต่ว่ามันเป็นทางเขาแล้วก็แคบนะครับ ทางไปอำเภอแม่แจ่มมันจะแคบๆหน่อย ไปครับ โอ้ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าตอนนี้มันมีถนนใหม่ฮะตัดจากทางลงดอยอินทนนท์มานิดเดียวก็จะถึงป่าบงเปียงเลยเมื่อก่อนเราต้องอ้อมไปข้างล่างแต่ตอนนี้พี่ชายบอกว่ามาได้เลยเป็นทางปูนแล้ว ตัดไปถึงด้านบนของป่าบงเปียงเลยไม่ต้องลงไปข้างล่างก่อนทำให้เราลดระยะเวลาการไปป่าบงเปียงจากแม่กลางหลวงเนี่ยลดไปครึ่งชั่วโมงเลยสุดยอด โอ้ไม่รู้อะคราวที่แล้วเราอ้อมขึ้นมาจากข้างล่างอะ เสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงรู้เปล่า
อันนี้ทำไมมันถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออถึงแล้วคือตรงนี้มันทางลัดไงนะเต้
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมมาผมก็นึกว่ามันไกลไงเพราะว่าผมต้องลงไปข้างล่างก่อนลงไปนู่นน่ะ
อ่า
เราไม่แจมก่อนแล้วก็อ้อมขึ้นมาแต่อันนี้มันตัดบนเขามาเลย
อันนี้ทางเดิมที่ผมเคยมาพี่ชายเมื่อสัก6-7 ปีมาแล้วมั้งทางนี้ไหม5-6
เคยพานาเต้ขี่เวสป้า
เหรอ
มาเชือดตรงนี้
เหรอเป็นทางดินเหรอ
เมื่อ โอ้โห
เหรอ
ทางนี้นี่เละยับเยิน
เดี๋ยว จะส่งรูปให้รายการเนี่ย
ไม่ได้เป็นถนนปูนแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้เป็นถนนปูนเลยผมก็เลยงงว่าเฮ้ยถึงแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ อ๋อ ผมรู้แล้วคราวที่แล้วผมขึ้นมาจากข้างล่างไง
เออ
มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะชิวๆกันที่นี่แหละครับที่นี่คือไฮไลท์ของทริปนี้เหมือนกันนะก็คือบ้านป่าบงเปียงเราจะมานอนที่นี่ซึ่งจองยากมากใกล้ไหมพ่องงใช่ไหม
โห ครับ อืม
เออผมก็งงเพราะว่าผมเคยมามันไกลกว่านี้เยอะ ผมเคยมามันไกลแล้วมันก็ลำบากกว่านี้เยอะ
ไม่ผมถึงบอกไม่ต้องรีบแต่ว่ามันก็ดีอย่างเราได้เดินเล่นตามคันนา
แสดงว่า อ่า
นี่พ่อพี่ปุ้มเขาเป็นเอามาซื้อวิลล่าไว้อาจารย์ปุ้มเขาซื้อวิลล่าหลังนี้ไว้ให้พ่อ
นี่ครับพ่อโอ้โห
คือที่ป่าบงเปียงนี่คือเขาทำนาขั้นบันไดกันมาแต่นมนานแล้วใช่ไหม
เป็น100 ปีแล้วพี่
อ๋อเหรอโอ้เดี๋ยวต้องไปถามคุณลุงคุณสอนเจ้าของบ้านเนี่ย
จริงๆให้เขาพูดได้นะ
เดี๋ยวไปถามเขาดูดีกว่า
เขาเป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
เขาเป็นปากกากยอป่ะ
ได้ แต่ว่าไม่ควรจะมาปลูกข้าวโพดเยอะขนาดนี้นะ ควรจะเลิกกันนั่นนะเอาครับเดี๋ยวเราลงไปดูบ้านที่เราอยู่กันดีกว่าฮะแล้วก็
ครับ
จอดรถกันให้ดีเก็บของแล้วก็ ค่อยๆขนของไปตรงนี้เราต้องจอดรถริมถนนแบบนี้แหละคือมันก็ไม่มีจุดที่มันดีกว่านี้แต่ว่าต้องแอบจอดดีๆนิดนึง ไป
ไปกันครับ
โทรเทคครับทั้งชุด
พ่อลงมาเร็ว อะไรไม่กล้าทิ้งหมวกไว้กลัวหมวกหายเหรอ
กลัวหายกลัวหาย
ฮะ
บอกไม่มีแว้นไม่มีแว้นเกิดมันแฟบไปเนี่ยจะทำยังไง เฮียเดี๋ยวเฮียเสียใจ
ไปตามเชือกฟางเลยครับ
โอ้โห
ข้าวสูงมากเลยนะเต้ ไม่คิดว่าข้าวจะสูงขนาดนี้นะเนี่ย
โอ้เพิ่งเคยเห็น
ไม่สูงต้องมีอกอ่ะ
นี่เรา จริงๆถ้าลงไปอยู่ในโคลนด้วยนี่ผมว่า เกือบท่วมตัวนะ
ตั้งท้องไงตั้งท้องอยู่
พี่เป็นคนที่นี่เหรอครับ
ครับผมเป็นคนที่นี่ครับ
เหรอ
แค่จอดยังลำบากเลย
เหรอ แล้วมาทำนากันขั้นบันไดนี่มากี่ปีแล้วฮะ
60 ปีครับ
60 ปี
ครับผม
60 ปี
ครับผม
แล้วครับ
ก่อนหน้านั้นมีก่อนแล้วใช่ไหม
ก่อนที่จะเกิดครับ
ก่อนจะเกิดก็มีคนทำอยู่แล้ว
ครับ
เป็นชาวเขาหรือว่าเป็นชาวเมืองฮะ
เป็นชาวเขาบนดอย
ชาวเขาบนดอยอะครับอ๋อเป็นชาวเขาเขาเรียกเผ่าอะไรฮะอย่างนี้
ข้าวปลากันยอ
อ๋อปากกยออันนี้เขาเรียกข้าวอะไรฮะทำไมมัน
ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองอันนี้คือข้าวพันธุ์บนนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
ข้าวดอย
ข้าวดอย
ข้าวดอย ครับผม
เม็ดเหมือน
ก็คือข้าวดอย
ข้าวญี่ปุ่นไง
กินแล้วก็จะแบบ
มีครับ
มันๆหน่อยเหนียวๆหน่อย
เอาไปต้มอร่อยมาก
นี่ไงนี่ไง
จริงๆ
เม็ดมันจะแบบว่าเป็นรวงๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
เขาบอกมีโปรตีนมากกว่าข้าวข้างล่าง
ใช่ข้าวดอย
แล้ววันนี้เราจะได้กินไหมครับ
เนื้อเม็ดจะอ้วนๆหน่อย
นะครับ
เขาอ๋อ
พักที่ไหนครับ
พักที่เนี่ย
มันได้กินอยู่ครับ
ได้กินนะ ต้องกินแล้ว
เอาที่เรากินกันทุกครั้งนั่นแหละ
ข้าวดอย
ครับ ข้าวดอยหมดเลยครับ
เหรอ
ไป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 
บ้านป่าบงเปียงนะครับตั้งอยู่ในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เป็นหมู่บ้านที่โดดเด่นเพราะว่ามีนาขั้นบันไดรายล้อมด้วยเทือกเขาสูงครับเรียกได้ว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับไม่ต้องไปไกลถึงซาปาหรือว่าบาหลีวิวแบบนี้ที่นี่ก็มีให้ดูนะครับและที่นี่ก็ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทำให้คุณนั้นลืมโลกอันแสนวุ่นวายคุณจะได้คลุกตัวอยู่กับธรรมชาติแบบใกล้ชิดพร้อมด้วยทัศนียภาพสุดตระการตาจากท้องทุ่งนาสีเขียวแบบพาโนรามานะครับ
พระอาทิตย์มันกำลังค่อยๆลงมาแล้วนะเต้ แดดมันจะเริ่มเป็นสีทองๆโดนข้าวนี่มัน สวยมากเลยนะ
คือมาช่วงเวลาไหนก็สวยผมว่านะผมเคยมาเมื่อโอ้โหหลายปีแล้วพี่เล็สัก 5-6 ปีได้มั้งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหทางลำบากกว่านี้แบบเป็นร้อยเท่าเลยบอกอย่างนี้ได้เลยคือแบบเอนดูโรมาสุดๆแต่แบบว่าทุกวันนี้ถึงแม้ทางจะดีแล้วแต่มันก็แบบว่าซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีก็
ก็คือขี่มานี่ก็เหมือนก็พับมาเรื่อยๆมันก็เหนื่อยแหละขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันใช้พลังงานพอสมควรฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง แต่ว่า ครับ
ตกเย็นนะครับเราต้องฉลองกันด้วยไวตามิลหน่อยนะฮะ
สักนิดนึงนะครับ
โปรตีนจากพืชแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้พลังงานที่ดีมากๆ
ครับ
ตอนนี้พิเศษมากๆเลยเต้นี่เห็นลายไหมครับคุณผู้ชมนี่
ฮะ นี่เนี่ย
เขามีลายครับตรงนี้นะฮะจะเป็นลาย77จังหวัดเพราะเขาทำโครงการแคมเปญร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ อ๋อ ครับ
ชื่อว่าไทยช่วยไทยทั่วไทยแข็งแรง
อ๋อ
ก็จะเป็นกราฟิกของ77จังหวัดถึงจุดเด่นของแต่ละจังหวัดอย่างอันนี้เรามาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีล่มบ่อสร้างมีพระธาตุดอยสุเทพ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็มีดอกพญาเสือโคร่ง
ซากุระเหรอ อ๋อซากุระเมืองไทย
ซากุระเมืองไทย
อืม
ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะ
ครับ
ว่าอยากไปจังหวัดไหนก็ลองไปหาขวดดูก่อน
ฮะ
แล้วมันจะมีนี่ QR code เนี่ย
เฮ้ย
เราร่วมสแกนเข้าไปเนี่ยลุ้นของรางวัลเก็บแต้มสะสมคะแนนได้ด้วย
อ๋อ สแกนเลยดีกว่า
แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นข้อมูลการท่องเที่ยวให้เราได้ดูอีกด้วยเวลาที่เราออกเดินทางไปไหนเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงไวตามิลด้วยแล้วก็ออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ทั่วไทยแข็งแรงกันครับเหมือนที่เรากำลังทำอยู่ในวันนี้
ครับ เออ ครับ มากเลยครับ
เราพักค้างแรมคืนนี้กันที่โฮมสเตย์บ้านสอนชัยนะครับ กระท่อมแฝดที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางพื้นที่โอบล้อมไปด้วยนาข้าวเขียวขจี ให้เราได้สูดกลิ่นอายของธรรมชาติได้แบบเต็มปอดครับ พร้อมเติมเต็มความสุขด้วยมื้อค่ำง่ายๆ พร้อมมิตรภาพดีๆ แบบนี้ มันช่างดีต่อใจซะเหลือเกินครับ
ไวตามิล 77 ดีไซน์ใหม่ 77 จังหวัดทั่วไทย กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เมื่อแสงแดดยามเช้าสาดส่องมานะครับ ก็เริ่มเผยให้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ด้วยวิวท้องทุ่งนาบนเนินเขาสูง บวกกับวิวเทือกเขาสลับซับซ้อน ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ เป็นช่วงที่เหมาะสมมากครับกับการมาสัมผัสบรรยากาศดีๆ และก็ความสวยงามของท้องทุ่งนาเป็นที่สุดครับ
Morning ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ ยวิวสวยมากเลย เราเดินขึ้นมาจุดที่สูงกว่าบ้านเราหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆแบบโฮมสเตย์เรียงรายกันเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็จะมีพี่ๆนะฮะนั่งกินข้าวเช้า
ครับ <laughs>
เสพวิวอยู่ตามระเบียงกันนะครับผม
breakfast กันตอนเช้า
เราก็ขึ้นมาดูวิวตรงนี้นะเต้
ๆดีเนาะ
ดีป่ะ
คือมัน
ตรงนี้คือตรงที่เป็นไฮไลท์สุด
ก็คือตรงนี้เขาก็เรียกว่าระเบียงวิวของป่าบงเปียงอะแหละมันก็จะอ้อมไปมันอยู่ด้านสูงสุดคือหลังจากเกสต์เฮาส์ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นป่าแล้วไม่มีนาขั้นบันไดแล้วคือตรงจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วมีถนนที่เราจอดมอเตอร์ไซค์อะมองลงมามันก็จะเห็นนาขั้นบันไดเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหม ครับ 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 อ่าฮะ อืม อืมถ้าได้เห็นวิวจากโดรนนะก็จะเห็นว่าโอ้โหมันไม่ใช่แค่ เห็นแค่ตรงนี้มันอาจจะรู้สึกแบบว่าเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วมันกว้างเหมือนกันนะ
ใช่ เจ๋งมันเจ๋ง
มันกว้างมากเลยนะ
พี่ชอบที่มานอนตรงนี้คืออะไรเลยว่า
ฮะ
มันมีเสียงน้ำไหลตลอดเวลาจากไอ้ลำเหมืองที่เขาผันลงไปในทุ่งนาของเขาอ่ะมันจะเป็นเสียงลำธารน้ำไหลจ๊กจ๊กจ๊ก
อ๋อ มันเป็น อ่ามันเป็นเสียงฮิวเราตอนนอนแล้วก็ปลุกเราบ้างบางที
มันจะ ช่วยให้เราหลับสบายหรือปลุกเราก็ไม่รู้
<laughs> แต่ผมว่าโอเคนะมันคือแบบเสียงธรรมชาติแล้วก็บวกด้วยเสียงจิ้งหรีดที่ตอนนี้ก็ยังได้ยินอยู่ฟังดูดีๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ตลอดเลย
ตื่นเช้ามามันก็จะมีหมอกนิดๆครับมันก็จะแบบแปะๆอยู่ตามจุดต่างๆตอนนี้มันเริ่มจะหายแล้วแหละเพราะว่าแดดมันเริ่มลงมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่เต้ผมว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันไหมไปเดินสำรวจกันดีกว่า
ดีเลยลุง อยากเข้าไปดูมุมต่างๆเหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่ มันมีหลายมุมมากแต่ว่าเราเดินลุยบ้านเราลงไปเนี่ยมันจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งมีดาดฟ้าอยู่ตรงนั้น
ครับ อ๋อทางนู้น
เราน่าจะไปขอเขาขึ้นไปดูวิวมุมนั้นดีกว่า
ไปไป เอ๊ะเหมือนตอนนั้นที่เราไปที่ เวียดนามเหมือนข้าวมันจะไม่ต้นสูงขนาดนี้นะพี่
ใช่
ใช่ปะมันเหมือนข้าวเลี่ยๆเนาะ
ที่เราไปมันยังเตี้ยอยู่นะข้าวเวียดนามอ่ะไม่ได้สูงเหมือนบ้านเรานะ
อันนี้แบบ
ข้าวบ้านเราสูงกว่าเยอะเลยเนาะ
คือถ้าเราไปยืนตรงโคนต้นนี่ผมว่าอกเลยนะ
ใช่ถ้าเราลงไปอยู่ในน้ำอ่ะนะพี่ว่าอกเลยแหละ
เออ
โอ้โหนี่ พี่เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยที่วิวสวยสุดๆเนี่ยมาชิโปเนี่ย จอง3 เดือนนะครับผม
ไม่ธรรมดา
ใช้เวลาจอง3 เดือนนะครับผม
เออ
มันไม่ใช่จองกันง่ายๆนะฮะนี่วันธรรมดานะ
เออ พี่นอนเมื่อคืนใช่ไหมครับ
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็ต้องออกละหรือว่าอยู่ต่อ
โหสุดยอดเลยอ่ะเที่ยวเก่งแบบนี้ มีรสนิยมในการเที่ยว
เออ
แล้วไม่ถึงจองบ้านนี้ได้ฮะหรือว่าก็ search ดูว่าบ้านไหนสวยอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อบ้านนี้ก็คือมาชิโผใช่ไหม
อืม
อยากไปเหมือนคุณภูริมากกว่า
มาชิโพมงเดอป่า
มงเดอป่า
คืออันเนี้ยดีสุดวิวสวยจริง
เออวิวแบบ เข้าใจเลยทำไมถึงต้อง3 เดือน
ใช่คือไปดูข้างบนนะครับขออนุญาตครับพี่
3 เดือนของวันพฤหัสนี่นะ
มี rooftop ข้างบน
อ่ะ
โอ้โห อันนี้แบบพีค โหนาเต้ ตรงนี้นี่มันแบบ
โอ้โห
โอ้โหวิวแบบว่า
โอ้โห
เห็นแล้วขนลุกอะนาเต้ ฝั่งนี้มันก็แดดยังไม่มามันก็สวยไปอีกแบบนะ
นะอีกแบบนะ
soft
เออ
พอหมุนไปทางนั้นนู้นแบบแสงมันลงมาโดนเนี่ย
อือหือ
อยากให้ดูฮะตรงนี้คือนี่คือแบบ ระดับเดียวกับที่บาหลีหรือที่ซาปาหรือที่มู่กลางชัยเลยนะ
ใช่พี่
คือมันเป็นระดับที่มันชันน่ะแล้วมันก็เหลือทุ่งนาที่มันแคบๆอ่ะแล้วไล่เรียงกันลงมาคือแบบ
สมแล้วครับว่าป่าบงเปียงคือที่พักหลักร้อยที่แลกมาด้วยวิวหลักล้านครับจนถูกยกให้เป็นแลนด์มาร์คอันดับต้นๆสำหรับคนที่เสาะหาวิถีแบบ slow life อย่างแท้จริงครับ
ฟินมากนะนาเต้
ดีเนาะ
ดีเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นนะไม่ได้อินอย่างนี้เพราะว่านาก็ถูกตัดไปบางส่วนแล้ว
ครับ อืม
ถูกเกี่ยวข้าวไปแล้วแล้วก็พวกบ้านพักต่างๆก็ยังไม่มีแล้วก็จุดที่ให้มาชมวิวแบบนี้ก็ยังไม่มีตอนนี้เขาเริ่มแบบ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
create มุมชมวิวมาแล้วอะไรแล้วมัน่กำลังดี
ใช
ไม่เยอะไปไม่น้อยไป
นะ ผมว่าประมาณนี้กำลังดีหมายถึงว่าจำนวนบ้านอะนะ
ใช่ ใช่
เออแล้วบ้านแต่ละหลังก็แบบว่าได้วิวที่แตกต่าง
ใช่ครับ
อันนี้ชอบมากเลยอะ
แนะนำให้รีบมาเที่ยวนะแต่ว่าอาจจะไม่ทันแล้วล่ะตอนคุณผู้ชมดูเนี่ยคือเป็นไอเดียไว้สำหรับปีหน้านะเพราะว่ารายการเราออกอากาศตอนธันวา
อ่า ครับ ครับ ครับ
นาเขาจะถูกเกี่ยวไปหมดแล้วก็จะเป็นเหลือแค่แบบที่มันเป็นทุ่งนาที่เป็นตออย่างเดียวถ้าจะให้สวยต้องมาตอนสิงหากันยาตุลาถ้ามาตุลาก็จะเห็นแบบเราคือข้าวจะออกรวงแล้วทีเด็ดมากๆเลยครับนาเต้มองไปตรงนั้นเนี่ย
ครับ กันยาตุลา ครับ ครับ
คือถ้าเราเอาโดรนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันจะมีลานฮอลานฮอนี่เป็นศัพท์ที่พวกผมทำกันเองนะแต่ได้ป่ะที่เราเคยไปที่
อ๋อ เหมือน จำได้
มู่กลางชัยอ่ะมู่กลางจ่ายอ่ะ
มุกกลางจ่ายเออ
มันจะเหมือนยอดสุดเนี่ยมันจะเป็นกลมๆอยู่
แล้วก็กลมๆอยู่
ที่เมืองไทยก็มีนะลานฮออยู่ตรงนู้น
นู่นมาตามหาลานฮอเมืองไทยกันนะจ๊ะ
เป็นกลมๆเหมือนกัน
อ่า
เจ๋ง
การได้มาเที่ยวป่าบงเปียงนะครับทำให้เราได้มาซึมซับบรรยากาศวิถีอันเรียบง่ายฟังเสียงน้ำไหลสูดโอโซนพร้อมกลิ่นธรรมชาติของท้องทุ่งนาถือว่าเป็นการได้ชาร์จพลังจากชีวิตเมืองอันวุ่นวายได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เป็นไงครับพ่อโอ้โหตื่นมาเห็นทุ่งนาแบบนี้สวอย่างเรา
มันสดชื่นมากเลยครับลูกมันแบบโอ้โหไอ้สีเขียวเนี่ยมันทำให้
ครับ
อ่า
เราตื่นขึ้นมาแล้วเวลาเราเห็นสีเขียวเนี่ยมันสบายตานะลูกส่บายอารมณ์แล้วก็
ครับ ใช ครับ
ดูแล้วแบบธรรมชาติแบบนี้เราไม่ต้องไปไกลเลยลูก เมืองไทยนี่เอง
อืม อ
ไอ้นาขั้นบันไดเนี่ยที่พ่อบอกว่าที่ลูกเคยเล่าให้ฟังว่า
ืม อืม
ซาปาบาหลีไม่ต้องเลย
ต้องไปซาปาเวียดนาม โหดูลูกนี่แบบ
อืม
จริง
สุดยอด
เนาะ
จริงๆพ่อเมื่อกี้ถ้าไปตรงนั้นถ้าพ่อเดินไปนะมันจะเห็นแบบเป็นขั้นเลยนะเต้นะที่
วิว ครับ
ใช่ใช่
เราไปกันเมื่อกี้นะ
อืม
คือเป็นภาพเดียวกันกับที่เราไปเห็นที่เวียดนามครับ
อ
ภาพนี้อย่างที่คุณพ่อบอกเลย
ืม ครับไม่เคยไปดูแต่ในรูปแต่มาเห็นตรงนี้ก็รู้สึกว่า
ใช่ ครับ
จริงๆเส้น
เหมือนได้ไป
ลักษณะ
ทาง
แล้วครับ
เดียวกัน
ที่มานี่เพราะว่ามันมามันก็ไม่ได้ยากนะพ่อนะ
ไม่ยากเลยลูกขนาดทัวร์แก่ๆอย่างพ่อเนี่ย
ครับ
ครับ
ยังมาได้แต่ก็คือระมัดระวังนิดนึง
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ค่อยๆมา
ใช่ครับ
โดยมีสมัครพรรคพวกมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ประคองกันมา
ครับ
ผมว่าจริงๆนะ
ได้เลย
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเราก็ได้ขับรถ
ขับ
อืม
มาเที่ยวกัน
รถมาใช่
สบาย
ก็ได้
ถนนหนทางดี
สบาย
คือภาคเหนือบ้านเรานะผมว่ามันเหมาะกับการที่มา
ครับ
slow life คือขับรถเที่ยวแวะไปเรื่อยๆมาดูตรงนี้ลองดูครับลองตามรอยเรามาดูได้ฮะที่นาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงอำเภอแม่แจ่มนะครับก็มีโฮมสเตย์อยู่มากมายเลยลองเข้าไปดูรีวิวก็ได้นะถ้า
อืม ครับ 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 ครับ
อืม
ให้แนะนำก็เนี่ยที่สอนชัยอันนี้ก็ดีนะฮะ
ครับ
ครับ
ของบ้านพี่สอนชัย
ครับ
แล้วก็บ้านมาชีโผอันล่างเนี่ยโอ้โห top มากๆสวยมากๆในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปตามหานาขั้นบันไดที่
อืมอืม
unseen ที่ไม่มีคนรู้จักคนรู้จักน้อยๆแต่ว่าสวยมากๆเหมือนกับที่เนี่ยเมื่อก่อนป่าบงเปียงก็ unseen เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
อื
นะตอนนี้เริ่มเป็นที่
ครับ
ม
รู้จัก
ครับ
เดี๋ยวมันยังมีอีกหลายที่มากๆที่
อืม
อ
อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ที่เป็นนาขั้นบันไดที่
ืม ครับ
คุณต้องร้องกรี๊ด
อดใจไม่ไหวแล้วลูกอดใจไม่ไหวมันต้อง
โอ้โหไปเลยฮะแต่งตัวเลยฮะ เป็นไงฮะชุดเชิ้ตวันนี้เป็นไงขอบคุณเฮียเขาหน่อยเลยพ่อเป็นไงโปรเทค
โอ้โหขอบคุณโทรเทคมากเลยครับเมื่อวานนี้ใส่มาวันนี้ใส่ซ้ำยังหอมอยู่ยังหอม
อือฮึ สบาย
ถุงเท้า
อยู่
สบายนะฮะ
ยังชุดอันเดิม
ถุงเท้าอันเดิมทุกอย่างอันเดิมหมดใส่แล้วแบบรู้สึกว่าจะยังสะอาดอยู่ครับยังสะอาด
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใส่แล้วเย็นสบายอันนี้แนะนำเลยว่าชุดเดียวจบเลยจบจริงๆ
ครับ ครับ
โทรเทคนะครับโทรเทค
โทรเทคนี่
<laughs>
ติดตามกันได้ครับทัวร์แก่ๆสัปดาห์หน้าฮะเรายังคงอยู่ที่ภาคเหนือกันครับเราจะไปให้ถึงนาขั้นบันไดที่มัน
ครับ ครับ
unseen แล้วก็ไปจบกันที่อำเภอปายนะครับระหว่างเส้นทางจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นก็อย่าลืมติดตามกันสัปดาห์หน้าครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณนะครับไวตามิลครับกายพร้อมใจพร้อม
เราทำได้
เราทำได้ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับหมดเวลาลงแล้วครับก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage ของเรารวมไปถึง YouTube Viewfinder Thailand ด้วยนะครับถ้าเผื่อใครมาเล่นเกมตอบคำถามดีๆเนี่ยนะฮะเรามีสติกเกอร์แจกนะสติกเกอร์มั่นใจไทยเที่ยวแล้วก็สติกเกอร์ทัวร์แก่ๆถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปกด
อือฮึ ทัวร์แก่
subscribe นะครับใน YouTube ของเรานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันให้สนั่นไปเลยนะฮะรับรองว่ามีของแจกดีๆแน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ๆอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ See you next week ครับ